เปิดร้านแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเร็วค่ะไม่ได้แวะแมคโครนะคะ ของเรามีพร้อมแล้ว เนี่ยของพวกนี้เราซื้อมาจากร้านส่งนะคะเพื่อนๆร้านส่งร้านแก้วที่เราซื้อประจำนะคะพวกนี้เขาจะราคาถูกนิดนึงบางตัวก็ราคาเท่ากันกับแมคโครละค่ะ เราก็เลยถ้าเราขี้เกียจไปแมคโครเราก็ซื้อที่นี่ทีเดียวเลยวันนี้ซื้อไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเรามีของตุนไว้ เรียบร้อยพร้อมขายค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเปิดร้านมาเพราะเมื่อวานตอนเย็น ก่อนกลับได้จัดเอาไว้แล้วบางอย่างนะคะน้ำแข็งก็มาลงแล้ว ร้อย แข็งมาลงแล้ว มาเมื่อกี้นี้นะคะ อากาศดีค่ะวันนี้อากาศแจ่มใสแต่ว่าสายๆว่าไม่แน่อาจจะปิดร้านไปธุระนะคะ เดี๋ยวดูอีกที อาจจะมีคลิปให้เพื่อนๆได้ไม่ยาวเนาะ คลิปช่วงเช้ามีไม่เยอะนะคะเพื่อนๆช่วงเช้ามีไม่เท่าไหร่เพราะว่า
เขาไปไหนอ่ะ
9โมงนี่
โอ้
8โมง9โมง9โมงอะประมาณ9โมงเนาะไปธุระที่ลพบุรีค่ะเพื่อนๆ
ไอ้เจ้น่ะมันไปไหน
นะคะ พากันไปธุระที่ลพบุรีก็เลยกลับมามีคลิปช่วงเช้าก็มีหน่อยเดียวคลิปที่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นช่วงบ่ายนะคะบ่ายๆเราก็จะเหลือลูกค้าประจำตอนช่วงบ่ายซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะเหมือนช่วงเช้านะคะวันนี้คลิปไม่ยาวไม่มีอะไรมากเนาะเพื่อนๆเนาะ
ดีมาก
ให้เพื่อนๆชมกันไปเล่นๆเพลินๆนะคะเพื่อนๆเราเคยทำคลิปเนาะวันไหนเราไม่ได้ทำเราก็รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
ได้ของแถม
ได้นิดได้หน่อยก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ
ก่อน
ชมกันเพลินๆค่ะเพื่อนๆนะคะดูเล่นๆค่ะ
สุดรออย่าปีนเก้าอี้นะลูกเดี๋ยวตก ยายก็ลืมใส่นมเข้าไปแล้วแม่มือหวานเนี่ยแล้ว เข้าใหม่ๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวครูตามกลับบ้านเดี๋ยวครูตามกลับบ้านเหมือนในกรนะ หลังๆนี่ครูไม่ตามแล้วครูเริ่ม ให้เลย โอ้นมสดได้แก้วสุดท้ายพอดีเลยนะนี่
แม่ตอนนั้นแม่บอกว่า
น่ะ
ไข่มุกกี่บาทบ้าง
ไข่มุกไม่มีหรอกมีแต่พวกนี้
ครูถาม
เพิ่มอีก5 บาท
ก็เป็น5 บาทเป็น25เหรอ
จ้ะ จ้ะ
เฮ้ย
เอาไหมใส่อะไรใส่มุกบุกหรือว่า เยลลี่
ใส่มุกดีกว่า
ใส่มุกนะ
เนี่ยครูแถว
ครับ
นี่ครูแถว
อ๋อครู ไปโรงเรียน บ้านนา
ไม่เห็นครูดอมพูดอะไรเลย
ก็ยังว่าทำไมอ้าวนักเรียนยังอยู่ <laughs> ยังนึกว่าเขาไปเรียนบ้านนากันนะไปธุระกลับมาแล้วอ้าวยังอยู่เหมือนเดิม
น้ำเลี้ยงขนม
เออเห็นมีน้ำมีนม ว่านักเรียนได้กินอีกแล้ว ใครมาเลี้ยง
นี่แหละแต่อยู่กับต้นเสาตรงนั้นอ่ะ แล้วก็แกนอนแกก็ไม่รู้ที่ไหน
อันนี้คือชงชาเขียวนะคะเพื่อน
ปัดอย่างเงี้ยปัดอย่างเงี้ยนอนอยู่เนี่ย
เก้าอี้มันโหงมั้ง
ๆชงชาเขียวด้วย French Press ค่ะเพื่อน
เอาปัด ที่แกพี่เห็น
โอ้ยถ้าแกนอนนอนข้างล่างนะนอนอยู่หลังนู้น
ๆมันเป็นเหมือนกับที่ มันจะมีที่กรองแล้วเราก็กดลงไปเราก็จะได้น้ำเลยนะคะ
ไปตอนไหนวะ
ง่ายดีเวลาชงแบบเร่งด่วน
อาจจะไปตอนแบบ น่าจะเห็นแล้วอ่ะ
ไม่ต้องใช้ถุงกรองค่ะ แล้วก็ไม่ปวดแขนด้วย
ตอนแกให้
พอดีมีปัญหาเรื่องแขนนิดนึงค่ะ
กูไปตอนนั้นน่ะไป
ยกถุงกรองหนักมากๆเกร็งแขนมากๆ
ตัว
มันเจ็บแขน
แน่
เราก็เลยซื้อ French Press มานะคะเพื่อนๆ
โดนเหรอวะ
ชงง่ายค่ะ
ตอนนั้นตายใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้ตัว
นะคะ ชั่วโมงเร่งด่วนค่ะ แต่ถ้าชงเยอะๆก็ใช้ถุงกรองอยู่ดีค่ะเวลาเราทำเบสชาเยอะๆนะคะ
แต่ที่แกนั่งบนเก้าอี้สามตัวซ้อนกันเหมือนแกน่าจะร้อนจัดอะแกถอดกางเกง
จะว่าคนระวังก็ไม่น่าใช่เลย
อันนี้เราทำคือเวลาชาไม่พอเราก็ใช้อันนี้มันง่ายแล้วก็เร็วค่ะ
ดูดีๆจำผิดมั้ง
ไปเมื่อวาน
เดี๋ยวกดลงไปนะคะเพื่อนๆ เราก็จะ
วันก่อนหนูยังเห็นแก
ไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นแผ่น
ขี่รถไปกับตะจวง
ก่อนแกเห็นอยู่
กรองนะคะ
เดินอยู่แกเห็นอยู่
มันก็จะกรองชาให้เราเลย
แต่เดินเป็นปกติ
นี่
เห็นถือไม้เท้า
เนาะ
ง่ายดี
เดินอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ยเห็นแกประจำ
นะคะให้เพื่อนๆดูค่ะ นะคะ วิธีทำ อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับฉุกเฉินค่ะ
แต่น้อยยังถามเลยน่ะ
แต่ว่าถ้า
แล้วแกว่าอะไรไม่ต้องกลับ
ชงเยอะๆก็ใช้ถุงกรองค่ะเพื่อนๆ
หัวเราะคุยกันแห่ๆทุกวัน มาอีกทีตายแล้ว
เออว่ะ แกคงว่ะ
ทุเรียนไม่แพงหรอกช่วงนี้
โอ๊ยหาไปซื้อทุกวันละ5
ปีนี้ทุเรียนถูก
บาท
ก็ไอ้สองคนนี้พอโผล่ประตูมาก็ได้กินแล้วแม่อยู่นี่เนาะ